กาละแมพัชรศรีโพสต์ยุติบทบาทพิธีกรทุกรายการของช่อง สาม วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ กาละแมพัชรศรีได้โพสต์อินสตาแกรมอัปเดตสถานการณ์ต่างๆ โดยเธอได้ระบุว่าแม่ขอใช้พื้นที่ตรงนี้อัปเดตสถานการณ์ต่างๆ ให้ทุกคนได้ทราบนะคะ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แม่ได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อยแล้ว และทุกอย่างกำลังดำเนินไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ ซึ่งหากมีความคืบหน้าใดๆ จะมีการให้ข้อมูลแก่ทุกคนอีกครั้งนะคะ และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม่อยากขอโทษทุกคนกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจากความบกพร่องและผิดพลาดของแม่ ซึ่งแม่ขอน้อมรับคำตำหนิและคำตักเตือนจากทุกท่านค่ะ และจะนำไปปรับปรุงตัวเองและการทำงานต่อไป โดยจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ และเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมจากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ นอกเหนือจากกระบวนการทางกฎหมายต่างๆ แม่ได้ตัดสินใจยุติบทบาทการทำหน้าที่พิธีกรในรายการ คือรายการสามแซ่บและรายการ Take Me Out Thailand ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แม่ขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้โอกาสและความเมตตากับแม่มาโดยตลอด ขอบคุณเพื่อนร่วมงานทีมงานทุกคน กราบขอบพระคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ให้โอกาสและติดตามผลงานของแม่มาตลอด ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา ขอขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ